ขอเริ่มที่แสนสิริเลยละกัน เห็นวันนี้ก็ทางกลยุทธ์ก็เชียร์เป็น top pick ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่างบ ถ้าเอาเฉพาะงบไตรมาสสามแสนสิริอาจจะยังไม่หวือหวา ถ้าเทียบกับทุก quarter ไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย quarter สามเนี่ยจะเป็น quarter ที่น้อยที่สุดในบรรดาสี่ quarter แต่ไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อของโครงการที่ขายดีเนี่ยมันทยอยหมด มันต้องรอโครงการใหม่ที่เขาจะเริ่มเปิด active ขึ้นในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้ แล้วก็ต่อเนื่องปีหน้าทั้งปีเนี่ยมันเป็นตัวเติม เพราะฉะนั้นงบมันก็เลยอาจจะดูเป็นฟันหลอนิดนึง แต่ถามว่าตัวเลขที่มัน soft ลงมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q อ่ะ ก็ไม่ได้เรียกว่าแย่แล้วกัน แล้วตัวเลขในแง่ของตัวกำไรสุทธิทั้ง quarter เนี่ย ตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ก็ถือว่าเป็นยังเป็นตัวเลขที่ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแค่เป็นจังหวะที่มันอาจจะเป็นฟันหลอนิดหน่อยที่ทำให้อาจจะดูแล้ว แล้ว แล้วอาจจะดูแบบไม่ ไม่สวยเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าอย่างที่เราบอกไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะครับ เอ่อ ภาพรวมของงบเนี่ยจริงๆในเรื่องของการโอนไม่ว่าจะเป็นแนวราบคอนโด คอนโด เจ วี อ่ะผมว่ายัง ยังเป็นปกติก็คือยัง maintain ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ การโอนทั้งปีเนี่ย เอ่อ โทษนะ การโอนทั้ง quarter เนี่ยยังเป็นเลเวลที่เกินหมื่นล้านต่อ quarter ซึ่งถือว่าทำยังทำได้ค่อนข้างดี อาจจะมีประเด็นนิดหน่อยคือเรื่องของ จี พี ที่อาจจะดู soft ลงมาอยู่แถวประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ซึ่งอันนี้เป็นภาพเดียวกันทั้งตลาดนะครับ เราจะเห็นเทรนด์ของตัว จี พี เนี่ยเอ่อทุกเจ้าเนี่ยจะมีการลดลงทั้ง year on year Q on Q เกือบทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าจะลดมากลดน้อยเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของ price promotion ที่แต่ละเจ้าใช้นะครับ เพียงแต่ว่าเอ่อไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่ ที่ ที่เซอร์ไพรส์ก็คืออยู่ใน อยู่ในจุดที่คาดหวังอยู่แล้วนะครับ เอ่อ โมเมนตัมของงบของแสนเนี่ยจะไปเด่นอีกทีก็คือไตรมาสสี่ก็คือไตรมาสหน้านี่แหละ ก็น่าจะเป็น quarter ที่ peak ที่สุด แล้วก็เรามองตัวเลขของ quarter หน้าอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบวกลบ ซึ่งถ้าเรารวมกับตัวเลข เก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าภาพรวมของทั้ง sector เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะจะมีการ revise down แต่แสนสิริเนี่ยเป็นภาพของการ revise up เราก็คิดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยอาจจะจบในแง่ของตัวกำไรปกติอะเท่ากับปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาทำ new high ขึ้นมาประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ปีนี้หลังจากที่เรามีการ revise ตัวเลขขึ้นมาเนี่ยในแง่ของกำไรปกติเนี่ยก็น่าจะจบที่เลเวลใกล้กันก็ประมาณสัก ห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวนทางตลาดที่ส่วนใหญ่ปีนี้จะเป็นการลดลง year on year นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอ่อโมเมนตัมการขายโดยเฉพาะบ้าน segment บนของแสนสิริเขายังทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีการแย่ง market share ของคนอื่นมาได้นะครับ แล้วก็เอ่อตัวที่เป็นตัว บวกอีกเรื่องนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวการขายโรงแรม The Standard ออกไป ซึ่งสุดท้ายแล้วดีลเนี่ยมันจบก็คือตอนวันที่หนึ่งตุลา เพราะฉะนั้นงบของไตรมาสสี่เนี่ยก็ต้องรอลุ้นว่าจะมี extra gain จากการขายโรงแรม The Standard หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยในเรื่องของ Corporation เนี่ยแต่เดิมเนี่ยโรงแรม The Standard เนี่ยมัน contribute loss เข้ามาอยู่ประมาณสักร้อยล้านต่อ quarter ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาคัดออกไปแล้วในช่วงของตอนเดือนตุลาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอ่อมันก็จะมีปัจจัยตรงนี้มาเป็นตัวช่วยที่เรื่องของไม่ต้องรับรู้ loss ประมาณสักร้อยล้านต่อ quarter นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น upside ของปีหน้าด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลที่ทำไมเรามีการเปรับในแง่ของตัว Earning ของปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นนะครับแล้วก็พูดถึงใน Earning ของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยก็มีการปรับขึ้นแล้วก็ในแง่ Target Price เนี่ยที่ปัจจุบันเป็น สองบาทสามสิบสี่ เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นจาก สองบาทยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ต้องบอกว่าแสนสิริเป็นเป็นตัวเลือกหนึ่งอ่ะตั้งแต่ไตรมาสสี่ต่อเนื่องปีหน้าทั้งปีเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในเรื่องของ Earning แล้วก็มี Story ในเรื่องของการเปิดโครงการใหม่ที่ค่อนข้าง Active แล้วก็เอ่อยังถือว่ายังทำยอดขายยอดโอนได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะแนวราบใน segment บนที่เป็นสิ่งที่เขาถนัดนะครับ